ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ ตอนนี้เช้าประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว นะครับ วันนี้ก็ขออัปเดตนะครับ วันนี้มีลงต้นไม้ที่สวนป่า นะครับ แล้วก็ลงต้นไม้ตรง ทางเข้า แล้วก็คันนานะครับ แล้วก็อุโมงค์ต้นไม้ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ น้ำที่คลองนะครับ ก็เริ่มมีครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากฝนตกมา สองสาม วันแล้วนะครับ ดินแถวนี้นะครับเป็นดินเค็ม นะครับ ผมก็เลยเอาต้นกระถินเทพานะครับ มาลงไว้นะครับ เรามาดูกันที่อุโมงค์ต้นไม้สวนบนนะครับ ดูสภาพสิวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด อาทิตย์แล้วนะครับ ก็สภาพหลังจากโดนฝนก็ ถือว่าโอเคนะครับ มะกรำมะกรำก็แตกยอดสวยนะครับ พยุงไทย พยุงไทยก็น่าจะติดแล้วนะครับ พยุงไหหลำ นะครับ ก็โอเคนะครับ ต้นแดง มียอด ผลิออกมานะครับ มะฮอกกานี มะฮอกกานีก็สภาพโอเคนะครับ ที่ยังไม่ดีเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นต้นกระบากนะครับ ก็เห็นยอดโผล่ขึ้นมาแล้วนิดนึงนะครับ หลังจากโดนฝน สามสี่ วันนะครับ สภาพก็สดชื่นขึ้นมาบ้างนะครับ หลักๆตรงนี้วันนี้ผมไม่ได้เอามาเสริมนะครับ ระยะห่างของต้นไม้ก็ประมาณเมตรครึ่ง ถ้าโตแล้วก็น่าจะสภาพโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ต้นไม้ติดผมก็คงต้องหา ไม้ที่กินได้มาปลูกนะครับ พยุงแตกยอดอ่อนสวยมากนะครับ มีแมลงด้วย สงสัยมากินใบ นะครับ สะเดาต้นนี้นะครับ เป็นสะเดาที่ไม่ได้ปลูกนะครับ เกิดขึ้นเอง ผมก็เลยเก็บเขาไว้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ เดินมาอีกนิดนึง แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ จะเห็นว่าวันนี้ผมเอา ต้นขนุนนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ต้นมาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอะโวคาโดนะครับ มาลงตรงกลาง นะครับ สภาพต้นไม้โดยรวมตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่ยังไม่ โอเคเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นพยอมนะครับ อันนี้ใบร่วงหมดนะครับ ทั้งสองต้นเลยนะครับ มีใบร่วง แต่ก็น่าจะมีใบอ่อน มีใบอ่อนโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ วันนี้ลงขนุนกับอะโวคาโดไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าลง ไม้ครบแล้วนะครับ ทั้งไม้ป่าและก็ไม้ผล นะครับ อาทิตย์นี้มีต้นพยุงตายต้นหนึ่ง นะครับ ผมก็เลยเอาต้นสะแบงมาลงไว้นะครับ ต้นสะแบงต้นนี้นะครับ จะมีผักหวานป่าอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ที่ปลูกติดมาด้วย นะครับ แล้วก็ผมก็เอาเม็ดถั่วพระนะครับ มาโปรยไว้โดยรอบนะครับ ดูว่าผักหวานป่าตรงนี้เขาจะติดไหม นะครับ สภาพโดยรวมก็ถือว่าสดชื่นแล้วก็เขียว นะครับ ค่อนข้างจะดีเลยแหละ นะครับ คลองที่ขนานกับ แนวที่นะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ ถือว่ามีน้ำขึ้นมาแล้ว นะครับ คลองด้านล่างนะครับ ก็มีน้ำ นะครับ แล้วก็ริมบ่อตรงนี้นะครับ ผมก็เอาต้นสะแบงนะครับ แล้วก็ผักหวานป่า นะครับ ที่คู่กันมาปลูกไว้นะครับ ฝั่งนี้ผมลงไว้ประมาณ ห้าต้นนะครับ แล้วก็ได้ต้นกระสังหรือต้นสังนะครับ ต้นนี้ที่บ้านพี่ยูน นะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ กระสังนะครับ สามารถที่จะกินยอดอ่อนได้นะครับ ส่วนริมคลอง ริมบ่อ ริมบ่อตรงนี้ไผ่ที่ปลูกอาทิตย์ที่แล้วก็สภาพโอเค นะครับ แล้วก็ผมก็เอาอ้อยมาลง นะครับ เอาอ้อยมาปลูกไว้นะครับ เดินมาดูตรงนี้อีกนิดนึง ข้างลานที่จะปลูกบ้านนะครับ ตรงนี้ลานที่จะปลูกบ้าน ผมก็เอา ไม้ผล แล้วก็ไม้ดอกมาลง อันนี้เขาเรียกต้น ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดปทุมธานี ต้นสานหรือต้นอะไรนี่แหละ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน จำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีพระยอมนะครับ พระยอมมาลงไว้ นะครับ โดยรวมต้นไม้ก็น่าจะปลูกครบแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้น Silver Oak นะครับ ไว้เป็นร่มเงา นะครับ โอเคนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ สวนป่าส่วนบน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ